สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่องเก่งออนไลน์ Channel นะครับวันนี้นะครับก็มาแนะนำในส่วนของแอปพลิเคชัน ShopGenix ว่ามาแนะนำในส่วนของแอปพลิเคชัน ShopGenix นะครับก็สำหรับคนที่นะครับสำหรับคนที่ครับใช้แอป Shopee ใช้แอป Lazada ใช้แอป LineMan ใช้แอป Big C ใช้แอปอ่า เจ ดี Central ต่างๆ เหล่านี้ใช้แอปเหล่านี้อยู่แล้วเป็นประจำเป็นประจำนะครับ แล้วเพื่อนๆปกติใช้แอปเหล่านี้ตรงๆแบบนี้เพื่อนๆได้อะไรครับ เพื่อนๆก็จะได้ส่วนลดถูกไหมครับเพื่อนๆก็จะได้ส่วนลดนะครับได้ส่วนลดต่างๆนะครับ แล้วเพื่อนๆยังมีการจ่ายค่าน้ำค่าไฟไหมครับอ่าจ่ายค่าโทรศัพท์ไหมครับจ่ายค่าบัตรเครดิต จ่ายอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับจ่ายค่าทงค่าเทอมนะครับต่างๆ เหล่านี้เพื่อนๆก็ยังต้องจ่ายอยู่ใช่ไหมครับวันนี้ครับผมนะครับมาแนะนำนะครับแอปนะครับแอปพลิเคชัน ShopGenix นะครับที่สามารถใช้ร่วมกับแอปต่างๆ เหล่านี้ที่ผมได้กล่าวมานะครับแอปต่างๆ เหล่านี้ที่ผมได้กล่าวมา ใช้เพื่อให้ได้ส่วนลด ใช้เพื่อให้ได้เงินคืนนะครับใช้เพื่อให้ได้ส่วนลดใช้เพื่อให้ได้เงินคืนเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแอปพลิเคชันกันนะครับปุ๊บนะครับ นี่คือแอปพลิเคชัน ShopGenix นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เข้ามาแรกๆนะครับ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ มันก็จะมีในส่วนของการแนะนำว่า ShopGenix คืออะไรเป็นวิดีโอนะครับ เป็นวิดีโอ เราก็มาดูวิดีโอได้ว่า ShopGenix คืออะไรครับอ่าวันนี้ไม่พามาดูวิดีโอนะครับ เราย้อนกลับไปครับ เรามีเวลาน้อยครับ จากนั้นนะครับผมจะมาให้ดูนะครับ partner ของเราหรือว่าแบรนด์ที่เข้าร่วมกับแอปพลิเคชัน ShopGenix นะครับ นี่เลยครับ เข้ามานี่เลยนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าแบรนด์นะครับ แบรนด์ที่เข้าร่วมกับ ShopGenix นะครับ นี่ครับจะเป็นแบรนด์อะไร Shopee มีโปรโมชั่นวันนี้นะครับดีล hot ของ LINE MAN อะไรต่างๆครับจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้เงินคืนครับต่อประกันรถยนต์ครับประกันรถยนต์ครับจะหมดนะครับต่อที่นี่ได้เงินคืนนะครับไปต่อที่ปกติไปต่อที่อื่นนะครับอ่าน้องพนักงานขายได้ค่าคอมมิชชั่นไป มาต่อที่นี่คุณได้ค่าคอมมิชชั่น สามเปอร์เซ็นต์นะครับจากการต่อประกันรถยนต์ของคุณเองนะครับ จากนั้นนะครับนี่ครับแอปพลิเคชันที่เข้าร่วมที่ผมบอกนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เอส บี Furniture นะครับและอื่นๆเนี่ยผมอาจจะอ่านไม่ออกทั้งหมดนะแอปพวกต่างๆเหล่านี้นะครับมันมีเยอะมากมันมี สามสิบ กว่าแอปครับอ่า เอส บี Furniture นะครับ Lazada Shopee LineMan เจ ดี Central Top Air Asia จองตั๋วเครื่องบินต่างๆนะครับไทยสมาย Home Pro อ่า Power Buy นะครับแล้วก็เนี่ย Banana ไอ ที นะครับ บี ทู เอส นะครับอ่า Office Mate Super Sport ผมไล่ให้ดูนะครับอ่า Adidas Nike Knock Knock เอ เอส Big C นะครับมีแอปไหนที่คุณไม่รู้จักไหมครับ มีนะครับมีแต่แอปที่คุณรู้จักแน่ๆคือ Big C ครับ ซี เอ็ด Book ครับอ่าอ่าพวกนี้แบรนด์ที่เป็นชั้นนำเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย Lazada Shopee LineMan เพื่อนๆมีกันแน่ๆอยู่แล้วนะครับมีกันแน่ๆอยู่แล้ว แล้วทำไมเพื่อนๆไม่มาใช้ให้มันได้เงินคืนล่ะ ปกติใช้อยู่แล้วนี่มาใช้ตามช่องทางนี้แค่เข้ามาที่ ShopGenix ก่อนนะครับเข้ามาที่ ShopGenix ก่อนแล้วมาที่ อยากไปที่ Lazada คุณก็จิ้มไปที่ Lazada นะครับมันก็จะมีเงื่อนไขบอกเนี่ยคะแนนมันจะได้คะแนนไงคะแนนแปลงไปเป็นเงินนะครับสามารถถอนออกมาได้นะครับอ่าเนี่ยคะแนนจะแสดงภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับรายละเอียดตามนี้นะครับแล้วสินค้าไหนที่ไม่เข้าร่วมรายการนะครับที่อ่าที่ใช้แล้วไม่ได้เงินคืนนะครับมันก็จะมีบอกอยู่จากนั้นเราก็ติ๊กเข้าไปครับแล้วกดยอมรับนะครับเงื่อนไขต่างๆเห็นไหมคะแนนสูงสุดที่เราจะได้คือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุดที่เราจะได้ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับหมวดหมู่ของสินค้านั้นๆที่เราซื้อนะครับอ่าเราก็จากนั้นเราก็คลิกคำว่าสั่งซื้อสินค้าครับ มันจะเด้งไปในส่วนของแอปพลิเคชัน Lazada นะครับ มันจะเด้งไปในส่วนของแอปพลิเคชัน Lazada เลย แค่นี้เรานะครับ เราก็ซื้อสินค้าปกตินะครับ ใช้จ่ายปกติผ่าน Lazada เนี่ย เราก็จะได้เงินคืนนะครับ คุณซื้ออะไรก็ช่างนะครับ คุณจะได้เงินคืน ส่วนลดคุณก็ยังได้เหมือนเดิม คูปองคูปองคุณเก็บไปนะครับ คุณเก็บไปคุณก็ได้เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างยังคงได้เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเงินคืนกลับมาครับ สมมุติคุณจ่ายนะครับ คุณซื้ออะไรไม่รู้อ่ะเบ็ดเสร็จประมาณ สามพัน บาทใน Lazada เดือนเดือนหนึ่งนู่นนี่นั่นนะครับ สายอันนี้สายช็อปนะ สามพัน บาท คุณอาจจะได้เงินคืนมา สามสิบ บาท จากปกติคุณไม่ได้เงินคืน ส่วนลดที่เคยได้ได้เหมือนเดิม ได้เหมือนเดิมนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ย้อนไป อ่าเลยครับ หรือหรือนะครับ LINE MAN ครับ สั่งอาหารผ่าน LINE MAN ครับ ติ๊กเข้าไปครับ คุณก็อ่านรายละเอียดนะครับ อ่านรายละเอียดครับ แล้วก็ติ๊กยอมรับนะครับ คลิกคำว่าสั่งซื้อสินค้า มันก็จะเด้งไปที่ LINE MAN เลยครับ ปกติสั่งอยู่แล้วนี่ จะชาไข่มุก จะกาแฟ จะอาหารตามสั่ง จะก๋วยเตี๋ยว จะพิซซ่า จะ เค เอฟ ซี สั่งกันไป โค้ดเคิร์สส่วนลดนะครับ จัดกันให้เต็มที่นะครับ ได้ทั้งส่วนลด ได้ทั้งเงินคืน นี่คือประโยชน์นะครับ ประโยชน์ของแอปพลิเคชัน ShopGenix นะครับ ประโยชน์ของแอปพลิเคชัน ShopGenix เลยนะครับ ย้อนกลับไปครับ เลยครับ อ่า เนี่ยครับ คือแอปพลิเคชันที่อยู่ในเนี้ย แล้วแค่คุณใช้เนี่ย คุณใช้คุณได้เงินคืนครับ ประโยชน์มากๆเลยคุณใช้คุณได้เงินคืน ถ้าคุณสนใจนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ ลิงก์นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือตามรายละเอียดของคลิปนี้นะครับ หรือในคอมเมนต์ถ้าเป็นใน Facebook ถ้าเป็นรายละเอียดนะครับของ YouTube นะครับ อ่า คุณก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับ เข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วในส่วนของ คนที่สนใจทำเป็นธุรกิจก็โหลดแล้วนะครับ แล้วก็ทักนะครับ ผู้แนะนำมา ผู้แนะนำก็จะแนะนำนะแนะนำให้คุณนะครับ ผู้แนะนำก็จะแนะนำให้คุณนะครับ ไปดูรายละเอียดนะครับ เข้ามาศึกษาในห้องเรียนต่างๆนะครับ เข้ามาศึกษาในห้องเรียนต่างๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า มีคนโทรมาจังเลย อ่า ครับ ผม ยังไงนะครับ คลิปนี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีประโยชน์กับคลิปนี้นะครับ แล้วก็ยังไงก็ขอให้กด Subscribe กดติดตาม กดถูกใจ กดทุกๆช่องทางที่เห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ ยังไง ถ้าสนใจครับ สามารถสอบถามตามรายละเอียดด้านล่างนี้นะครับ จะแนบไว้นะครับ จะแนบรายละเอียดด้านล่างนี้ไว้นะครับ ยังไงนะครับ วันนี้นะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ